สวัสดีครับกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกท่านทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่การผ่าดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2567 ครับ ผ่าดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมเดือนนี้นะครับเมื่อกี้อาจจะพูดผิดไปนิดนึงเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ต้องบอกว่ามีดวงดาวหลายดวงที่โคจรโยกย้ายนะครับ ก่อนอื่นที่จะพูดถึงเรื่องดวงดาวโยกย้ายเนี่ยต้องบอกว่าเดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนสำคัญมากๆของชาวลัคนาราศีกันย์ครั้งหนึ่งในรอบปีนี้และเดือนเมษาก็สำคัญครับ เริ่มจากเดือนมีนาก่อนพระราหูโคจร มาอยู่ เรือนปัตตนิราศี มีน เล็งดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์มาเนี่ย ตั้งแต่ 17 ตุลาคมปีที่แล้วปี 66 นะครับและพระราหูเนี่ยเข้ามาในรอบ 18 ปีเต็มหมายถึงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองความรักหุ้นส่วนระมัดระวังคนไม่ดีเข้ามาในดวงชะตาแต่ในขณะเดียวกันพระราหูคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความร่ำรวยแปลว่า 17 มีนาคม 17 ตุลาคมปีที่แล้วนะครับปี 66 จนถึงพฤษภา 2568 1 ปีครึ่งเนี่ยชาวลัคนาราศีกันย์มีดวงที่เรียกว่า ได้เสีย ถ้าดีร่ำรวยโชคลาภมหาศาลถ้าเสียเป็นไงครับก็อาจจะ ชีวิตเกี่ยวกับคู่ครองความรักหุ้นส่วน connection พังเจอคนไม่ดีเจอการโกงเจอเรื่องราวเลวร้ายนะครับขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเพราะนั้น มันได้เสียทีนี้เกริ่นตรงนี้ทำไมเกริ่นตรงนี้เพราะว่าในช่วง 26 กุมภาพันธ์เดือนที่แล้วพระเกศโคจรเข้ามาร่วมพระราหู เวลาพระเกศโคจรร่วมพระราหูและเล็งดวงชะตาหรือทับดวงชะตาใครนั้นเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ราหูทรงยศครับราหูทรงยศเป็นการที่บ่งบอกถึงพลังพารานุภาพแห่งพระอสุรินทราหู ที่มีกำลังในการบันดาลเดชบันดาลโทษบันดาลชัยบันดาลคุณเรื่องดีเรื่องร้ายให้กับชาวลัคนาราศีมีนและลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างยิ่งครับเพราะฉะนั้น 26 กุมภาถึงสิ้นเดือนเมษาเป็นช่วงตัดสิน ช่วงสำคัญในหลายๆเรื่องของชาวกันนะครับ ที่บอกอย่างนี้จะบอกว่าปลายกุมภาถึงสิ้นเมษาอย่าใจร้อนตัดสินใจอะไรละเอียดถี่ถ้วนเน้น ย้ำ อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับเพราะดีๆเลยร้ายๆเลยนะ เอาละครับนี่คือเรื่องแรกนะโดยเฉพาะนะใครที่มีหุ้นส่วนใครที่มีเพื่อนสนิทใครที่มีคนรักให้เน้นๆเรื่องเหล่านี้ไว้หน่อยนะครับเอาล่ะต่อไปครับเดือนนี้ดาวศุกร์9 มีนาคมดาวศุกร์ย้ายก่อนหน้านี้ดาวศุกร์ครับ โคจรในเดือนกุมภาพันธ์ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเทวีโชคอยู่ในเรือนปุตตะจนถึงวันที่9 มีนานั่นหมายความว่าเดือนกุมภาทั้งเดือนและเดือนมีนาอีก9วันดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคในเรือนปุตตะมีโอกาสมีโชคมีลาภเพราะบุตรบริวารเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆประสบความสำเร็จมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ดีโชคลาภเข้ามานะเพราะดาวศุกร์เป็นดาวกระดุมพระคือดาวการเงินตำแหน่งนี้มันดีขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนและจะดีมากดีน้อยนะครับถ้าไม่ดีก็แสดงว่าดาวศุกร์พื้นดวงมีปัญหาดาวศุกร์จรมาเป็นกาลากินีหรือเปล่าต้องไปดูเอาตรงนั้นนะครับ อีกทั้งดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสู่พระคือความเจริญรุ่งเรืองทีนี้ดาวศุกร์หลัง9มีนานี่คือปัญหาครับดาวศุกร์โคจรเข้าเรือนอริ ต้องระมัดระวังศัตรูทางด้านการเงินดาวศุกร์โคจรเข้าเรือนดาวเสาร์ระมัดระวังปัญหาเรื่องความรัก ระมัดระวัง เขาเรียกว่าศัตรูที่เคยเป็นมิตรมาก่อนนะครับและ อาจจะเป็นคนที่เป็นบุตรบริวารลูกน้องหรือคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับรวมถึง ต้องระมัดระวังศัตรูหรือคู่แข่งหรือคนที่ไม่พอใจเรา ไม่ถูกใจเรา ขัดใจกันในเรื่องของผลประโยชน์ลาภผลการเงินนั่นเองนะครับอันนี้ต้องระมัดระวัง มันกระตุกนิดนึงไหมครับตอนนี้ภาพรู้สึกกระตุกกระตุกหรือเปล่าเอ่ย ไม่นะ เพราะในจอมันกระตุกนะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อนะครับทีนี้ดาวอังคารครับดาวอังคารก็จะย้ายอังคารนี่โคจรได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุด อังคารเป็นดาวศาสตร์ชะของชาวลัคนาราศีกันย์ก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงวันที่15มีนาคมโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดในเรือนปุตตะแปลว่า ก่อนหน้านี้เดือน2เดือนครับที่ดาวอังคารอยู่ตรงนี้ มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกันจะได้พบเจอประสบการณ์ใหม่ๆ connection ใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆได้จนถึงวันที่15มีนาคมนี้การเดินทางไปมาหาสู่ connection การพูดคุยการทำโซเชียลมีเดียการพบปะผู้คนให้คุณกับชาวลัคนาราศีกันแปลว่า เจอคนเยอะๆเดินทางเยอะๆทำโซเชียลมีเดียเยอะๆดีลุยไปนะครับจะได้เงินได้ทองได้ความสำเร็จทั้งเรื่องการงานการเงินความรักก็ดี แต่หลัง15มีนา เปลี่ยนนะครับหลัง15มีนาเรื่องเกณฑ์ตรงนี้จะเปลี่ยนแล้วหลัง15มีนาดาวสหัสชาคือดาวพระอังคารโคจรสู่เรือนอริแปลว่าต้องระมัดระวังมิตรกลับกลายเป็นศัตรูอังคารจะไปเจอกับดาวเสาร์นะครับเป็นคู่วิวาทะเป็นคู่ สงครามเป็นคู่แตกหักนะครับต้องระมัดระวัง โดนเพื่อนเก่าหรือคนรู้จักหรือคนที่ดีๆกันอยู่หักเราหลัง15มีนาไปแล้วนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักก็ตามนะครับ เอาล่ะแล้วก็มีดาวอาทิตย์อีกดวงหนึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศจะโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิไปร่วมราหู อันนี้เป็นคู่สุริยคาตต้องระมัดระวังเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับต้องระมัดระวังการเสื่อมเสียชื่อเสียงอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับแต่ข้อดีอาทิตย์ไปร่วมพุธในเรือนปัตตนิชาวลัคนาราศีกันย์มีเสน่ห์ นะครับมีเสน่ห์มีคนจับตามอง มีความโดดเด่นแต่ก็เป็นที่อิจฉาริษยา นะครับนี่เป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องทราบต้องรู้รวมถึงดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้าเรือนปัตตนิระมัดระวัง บุคคลนั้นเป็นที่รักเช่นแฟนนะครับคู่รักเราเจ็บป่วยหรือต้องเดินทางไกลนะครับ รวมถึงสุขภาพไม่ดี มีอีกสิ่งหนึ่งครับที่ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องรู้ดาวพุธดาวประจำตัวจะพ้นจากเรือนอริเหมือนพ้นจากเรื่องร้ายบางสิ่งบางอย่างหลุดพ้นแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างได้ แต่เหมือนหนีเสือไปป่าจระเข้เพราะดาวพุธเนี่ยต้องบอกงี้ว่าพ้นจากเรือนอริแต่ไปเจอคู่ศัตรูคือพระราหู ในเรือนปัตตนิครับ คือมันจะเอาตัวรอดได้จากคนจากศัตรูจริงๆแต่ไปเจอศัตรูคนใกล้ตัวอย่างที่เน้นย้ำนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังและระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดเอกสารมากๆเลยเดือนนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์แต่ในภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าอดทน1เดือนครับชาวกันย์เพราะโดยรวมแล้วเอาตัวรอดได้และเดี๋ยวเดือนเมษายนวันที่30เมษายนดาวพฤหัสโคจรโยกย้ายเข้าสู่เรือนสุภะได้ตำแหน่งอันเป็นมหามงคลที่อยู่ในเรือนสุภะเป็นมุมตีโกลลัคนาและได้ตำแหน่งจุลจักรพ้นจากเรือนมรณะเนี่ยมันช่วยกันได้เยอะกันตอนนี้ราหูก็เล็งดาวพฤหัสก็ตกมรณะนะครับจะดีก็ดีไม่สุดสำหรับกันที่พื้นดวงดีนะ แต่กันที่พื้นดวงไม่ดีอยู่แล้วมาเจอช่วงนี้นะครับก็อาจจะเจอหลายๆปัญหาเกิดขึ้นได้บ้างครับแต่ว่าเดือนที่ผ่านมาก็มีดาวอังคารกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่มิตรอยู่ในเรือนปุตตะตีโกลลัคนาช่วยเหลือทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์รอดพ้นไปได้ใน หลายๆสถานการณ์และมีเรื่องดีๆทยอยเข้ามาแม้จะยังไม่ใช่เรื่องใหญ่โตตามที่เราต้องการก็ตามนะครับแต่หลังจาก30เมษายนไปแล้วเรื่องดีๆใหญ่ๆจะมาแล้วครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เอาละครับเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีฤกษ์มหามงคลและเดือนนี้เดือนมีนาคมชาวลัคนาราศีกันย์จะมูอะไรดีจะทำบุญเสริมดวงอย่างไรจะหาการทำพิธีเสริมดวงขับไล่สิ่งอัปมงคลเสริมความเป็นมงคลเสริมโชคเสริมลาภอย่างไรตั้งใจฟังนะครับผมมีเคล็ดลับมาบอกเดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ พระจันทร์เต็มดวงเสวยราชาโชคขึ้น 15 ค่ำมีเพียงครั้งเดียวในรอบปี ในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2567 พระจันทร์เทวาโคจรเข้าสู่ลัคนาราศีกันย์อันเป็นสุภวมงคล ในการทำการมงคลมหามงคลในทุกด้านทุกมิติของชีวิต อีกทั้งครับยังเหมาะแก่การทำบุญเพื่อเปิดดวงชะตา ประกอบพิธีกรรมเพื่อล้างอัปปีล้างจันไรล้างอัปมงคลออกจากชีวิตออกจากดวงชะตาของทุกท่านทุกคน อีกทั้งเพื่อเป็นการเปิดดวงชะตาด้านการเงินการงานความรักโชคลาภเสริมออร่าเสริมเมตตามหานิยมเสริมเมตตามหาเสน่ห์อีกทั้งที่สำคัญที่สุดครับเลิกแบบนี้ 18 ปีมีเพียงครั้งเดียวครับที่พระราหูและพระจันทร์จะโคจรถึงกันในวันพระจันทร์เต็มดวงโดยที่ไม่ทับกันสนิทจนเกิดจันทรคราสสุริยคราสราหูอมจันทร์ส่งผลให้พระจันทร์ส่องแสงร่วมพระราหูเทวาเป็นคู่มหาสมพลบารมีราชาโชคเป็นพระจันทร์ที่ส่องแสงให้คุณทรงพลังมากที่สุดเป็นแสงสุดท้ายครับก่อนเกิดจันทรคราสราหูอมจันทร์ในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ 25 มีนาคมเพราะฉะนั้นครับฤกษ์นี้จึงเป็นฤกษ์ที่เป็นสุภวมงคลในรอบ 18 ปีผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจึงถือโอกาสจัดงานทำบุญครับนิมนต์พระภิกษุสงฆ์จำนวน 15 รูปตามกำลังพระจันทร์เทวาอันเป็นกำลังมหามงคลในคืนจันทร์เพ็ญจันทร์เต็มดวงขึ้น 15 ค่ำเพื่อมาสวดเจริญมหาพระพุทธมนต์และพุทธาภิเษกครับดวงแก้วจันทรการหัวใจพญานาคราชดวงแก้วมหาจักรพรรดิและมหายันเทพนพเคราะห์พระสุริยาทรงกฎอีกทั้งเพื่อเจริญน้ำพระพุทธมนต์น้ำทิพยมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงราชาโชคเพื่ออาบชำระล้างอัปมงคลอัปปีจันไลทั้งหลายในชีวิตให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนในฤกษ์อันเป็นมหาสุภวมงคลนี้ครับเราจะร่วมกันทำบุญเพื่อเปิดดวงชะตาอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีถวายบุญให้แก่เทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาเพื่อเปิดดวงชะตาด้วยการทำบุญถวายพระพุทธรูปทองเหลืองหน้าตัก9นิ้วปางห้ามญาติเป็นปางประจำพระจันทร์เทวา อีกทั้งจะถวายผ้าไตรจีวร สังฆทานและจตุปัจจัยต่อพระภิกษุสงฆ์ทั้ง 15 รูป ในระหว่างที่พระภิกษุสงฆ์ทั้ง 15 รูปเจริญพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะมีสายสิญจน์108 เส้นรวมกันเป็นเส้นเดียว 108 นี่คือกำลังแห่งจักรวาลกำลังแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์กำลังแห่งเทพนพเคราะห์ทั้ง 8 ดวง ตามตำราโบราณผูกโยงจากพระประธาน พระมหาเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โยงไปที่พระสงฆ์พระภิกษุสงฆ์ทั้ง 15 รูปตามกำลังพระจันทร์ที่กำลังสวดเจริญพระพุทธมนต์และโยงต่อไปถึงเป็นเพดานตะข่ายเพชรตามตำราโบราณเพื่อโยงปล่อยลงมาติดยันเกาะเพชรยันเทพพระจันทร์เทวาก่อนที่จะลงมาพันที่ศีรษะของกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนที่กำลังประกอบพิธีกรรม อีกทั้งในระหว่างพิธีกรรมที่สายสิญจน์108 โยงผ่านผ้ายันลงมาที่ศีรษะของทุกท่านตามภาพนั้น ทุกท่านจะมีเทียนขันห้า เทียนสีขาวหนัก 1 บาท ที่ผูกด้วยด้ายสายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์กับใบดวงชะตาที่ผูกจากวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดประเทศเกิดเป็นดวงทางโหราศาสตร์ และมีเศษเส้นผมของท่าน 5 เส้น เล็บนิ้วมือ 10 เล็บ เศษเสื้อผ้าที่ท่านใส่ประจำพร้อมทั้งรูปถ่ายของท่านครับเพื่อเป็นสื่อกลางแทนด้วยขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะ6ดวงจิตหนึ่งของท่านในการประกอบพิธีกรรมในวันนี้ของเหล่านี้ทุกท่านจะพนมมือตั้งสมาธิจิตระหว่างพระเจริญพระพุทธมนต์อยู่อีกทั้งที่สำคัญครับระหว่างพระเจริญพระพุทธมนต์ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจะได้ประกอบพิธีกรรมตามตำราโบราณจากครูบาอาจารย์ในการทำพิธีเคี่ยวน้ำมันว่าน108กลางแจ้งระหว่างพระจันทร์ทอแสงเต็มดวงโดยใช้น้ำมันอันเป็นมหามงคลทั้ง12ชนิดมาเคี่ยวร่วมกับว่านอันศักดิ์สิทธิ์108ชนิดที่มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์คงกระพันมหาอำนาจมหาบารมีครบทั้ง108ประการอีกทั้งเราไม่ได้ใช้เตาแก๊สในการเคี่ยวน้ำมันว่าน12ชนิดกับว่าน108ชนิดเท่านั้นครับเราใช้ฟืนไม้มหามงคลทั้ง9ชนิดตามฤกษ์ตามชัยตามพิธีกรรมโบราณมาเป็นฟืนมาเป็นเปลวเพลิงในการเผาไหม้ให้ความร้อนเคี่ยวประสานเล่นแร่แปรธาตุว่าน108และน้ำมันมงคล12ชนิดให้หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ในระหว่างรับฟังเสียงอันเป็นมหามงคลจากพระสงฆ์ทั้ง 15 รูปสวดเจริญมหาพระพุทธมนต์เราก็จะมาเริ่มพิธีการบวงสรวงเทพพรหมเทวดาอัญเชิญท้าวมหาราชท้าวจตุโลกบาลทั้ง 4 อัญเชิญท้าวสักกะเทวราชองค์อมรินทร์อินทาธิราชเจ้าเทพพรหมเทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาลอัญเชิญญาณบารมีแห่งครูบาอาจารย์ทำการบวงสรวงโดยที่เราจะได้ถวายของอันเป็นมหามงคล 15 ชนิดตามกำลังพระจันทร์เป็นของมงคลสีทองที่ไม่ทำลายชีวิตสรรพสัตว์ถวายบายสีมหาเทพถวายบายสีมหาพรหมถวายบายสีเปิดมหาบารมีเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภถวายบายสีหลักบายสีนาคราชและบายสีอื่นๆอีกมากมายรวมถึงบายสีครูมีพิธีการเปิดพระแม่ธรณีรวมถึงพิธีเทวาภิเษกพรหมาภิเษกมหายันเทพนพเคราะห์พระสุริยาทรงกฎดวงแก้วมหาจันทรการหัวใจพญานาคราชและดวงแก้วมหาจักรพรรดิที่กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนได้สั่งจองบูชาเข้ามาอีกทั้งใครที่เข้าร่วมพิธีลงณเมตตาณหน้าทองสาริกาลิ้นทองณเปิดทรัพย์ทั้งณ108ก็จะอยู่ในพิธีบวงสรวงครั้งนี้ด้วยทั้งพิธีสงฆ์พิธีพราหมณ์จากนั้นก็จะได้ประกอบพิธีกรรมผูกดวงคู่มหาเสน่ห์เป็นพิธีสายขาวที่ส่งเสริมดวงคู่รักดวงครอบครัวให้รักใคร่กันด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเทวคุณและต่อด้วยพิธีเปิดดวงหาคู่แท้สำหรับบุคคลที่ยังโสดอยู่และเป็นพิธีเปิดทรัพย์ไปในตัวเอาละครับเมื่อเสร็จพิธีทั้งหมดทั้งมวลแล้วจะเข้าสู่ช่วงที่สำคัญที่สุดครับพิธีสงฆ์1ชั่วโมงเศษพิธีบวงสรวงอีกชั่วโมงเศษนะครับรวมกัน2ชั่วโมงกว่าๆเราจะได้น้ำทิพยมนต์น้ำพุทธมนต์และน้ำมันว่านในคืนจันทร์เพ็ญขึ้น15ค่ำพระจันทร์เต็มดวงราชาโชคมาเล่นแร่แปรธาตุรวมกันเพื่อทำพิธีอาบน้ำมันว่าน108น้ำทิพยมหามนต์พระจันทร์ราชาโชคทุกท่านทุกคนจะมีพานครูที่มีดอกดาวเรืองแทนความเจริญรุ่งเรืองแทนโชคแทนลาภแทนเงินทองดอกกุหลาบแทนเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ดอกบัวครับแทนความดีงามความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จในชีวิตพานครูทุกคนจะมี1พานต่อ1คนจะนำดอกไม้เหล่านี้ประกอบพิธีมนต์อันสำคัญและอาบแก่กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนระหว่างอาบน้ำทิพยมนต์นี้ทุกคนจะพนมมือถือเทียนขันห้าที่จุดไฟลุกไหม้สว่างไสวเปรียบดังชีวิตของท่านที่จะต้องรุ่งเรืองสว่างไสว ประสบความสำเร็จจากนั้นจะทำพิธีดับเทียนดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยล้างอัปปีล้างจันไรล้างอัปมงคลออกจากชีวิตและนำเทียนพร้อมเศษเส้นผมรูปถ่ายเล็บและสิ่งอื่นๆสำคัญนะครับทำพิธีลอยเคราะห์ผูกดวงชะตาส่งดวงวิญญาณส่งสิ่งไม่ดีออกจากกายสังขารขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหกของทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมพิธีหลังเสร็จพิธีนี้แล้วเหมือนเราได้ตายจากสิ่งอัปมงคลแล้วเกิดใหม่เป็นคนใหม่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีแต่สุภวะมงคลในชีวิตเป็นการเริ่มต้นใหม่แห่งชีวิตแห่งดวงชะตาใครอยากร่วมบุญใครอยากเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้อันศักดิ์สิทธิ์ในฤกษ์มหามงคลนี้รีบติดต่อเข้ามาด่วนนะครับตามข้อมูลตรงนี้พิธีนี้ครับรับจำนวนจำกัดเพียง 199 ท่านเท่านั้นนะครับเต็มแล้วปิดรับทันทีเพราะเราต้องผูกดวงเตรียมของเตรียมเครื่องบวงสรวงเป็นการจำเพาะเฉพาะตัวเฉพาะบุคคลเท่านั้นรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆนานาเสร็จแล้วนะครับจะร่วมบุญ 3 ประการ 1. ร่วมสร้างพระอุโบสถโบสถ์หลังแรกที่วัดถ้ำบาดาลจังหวัดสระบุรีนะครับถือเป็นมหาบุญใหญ่อย่างแท้จริง 2 ครับร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมศาลาสวดมนต์กับท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม 3. ร่วมทำบุญชำระหนี้สงฆ์ทำบุญค่าน้ำค่าไฟที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมจังหวัดกรุงเทพสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมใช้ทำบุญนั่นเองนะครับนอกจากได้ทำบุญต่างๆนานาแล้วในการถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานยังได้ร่วมบุญใหญ่อีก3บุญนะครับใครอยากมาร่วมบุญกับผมมาพบเจอมาพูดคุยมาร่วมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ติดต่อสอบถามรายละเอียดและจองเข้าร่วมพิธีได้โดยด่วนเลยนะครับแล้วพบกันในพิธีครับสวัสดีครับ